ถ้าเบิ่งเดินน้ำเพิ่นสิย่อยคาง
อืม อื
นั่นนั่น
ม
ว่าละตัว ช่วงนี้อยากกินแต่เอียงเปรี้ยวๆส้มๆ
ง่ว
เคียดเขียวเนี่ยใดเนี่ยนึงบุ
ง่ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เมนูยำหอยนางรม เป็นเมนูที่น้องวิวคิดอยากค่ะพี่น้องค่ะ จักเป็นแนวใดบุช่วงนี้อยากกินแต่เอียงเปรี้ยวๆส้มๆ
ง่ว
เคียดเขียวเนี่ยใดเนี่ยนึงบุ
ง่ว
อันนี้คือพริกเผา ซ้อยหยังพริกเผานี่เกียงน้อย
ทำให้แบบ รสชาติหวานขึ้น
แม่นบ่
อาจจะแบบดับคาวแหละมั้ง
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะใส่ไปเลย
<laughs> โอ้
อันนี้สามกระปุกร้อยบาทร้อยหนึ่ง
สามกระปุก
แมนได้สำนีละ
แล้วเราก็มีอะไรอีก
หอมเจียว
หอมเจียวนะครับผม
แต่ปกติมันสิมีอันเนาะเขาห้องอย่างยอดกระถินแต่นี่บ่มีให้เขามีสลัดให้ค่ะ
ยอดกฐิน แต่ว่า ได้สลัดมาให้แทน สลัดกะ สามีนะครับ
สอง สองยอดสองใบ
<laughs> โอ้ย สลัดที่เขาแถมให้ อ่ะว่าเป็นหยัง เขากินแต่ตอนกินแต่เนื้อเน้นๆนี่แหละเนาะ
ต้องคลุกก่อนไหมหรือว่าใบเลย
คลุกก่อน คลุกก่อนดีกว่าอืม
คลุกก่อนเนาะ น่าอีสเวอร์
คืออะไรนะอีท
น่ากินไงจ๊ะ
อ๋อ โอ้จริงน้อยกับบ่อยากกิน อังกอร์อังกฤษอังกอยบันไดครับ
เพื่อได้ผัวฝรั่งนำเขา
นั่นล่ะ
<laughs> อ่ะ น้ำคือลงไปอยู่ใต้มืดเอาอันใด
อันใดของเฮาอันใดเบิร์ด
อ่ะชิม
ชิมชิมชิม
เอาไหมชิมพร้อมกัน
ได้ อืม นี่
อืม เป็นไง
ได้อยู่ ไม่คาวมาก
ตอนน้องวิวล้างอ่ะมันคาวแฮงพี่น้องค่ะคิดว่าจะกินบ่ได้ แต่พอได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ถามว่าคาวบ่ก็คาวอยู่น้อยนึง คาวอยู่แต่ว่าแซ่บ
อืม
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 ถึกตัวใหญ่นุ่มแฮง
บ่มีกะทิก็กินกะหล่ำนี่ล่ะ
ห่อคือหอยแครงลูกนะ สามตัวเต็มช้อน มาโตน้อย
อื
อืม
ม อืม
ถ้ามียอดกฐินนี่ฟินแฮงเลยเด้นี่
เข้ากันปันพี่ปันคุยไปละพี่น้อง มันได้ยอดกฐินมาเนี่ย
วิธีส่วนเอา <laughs> ลูกตายอิง ใครกินเยอะ
ผักเหรอ
อืม
ไม่
หายไปเลยเบิ้งนี่
มันไหลลงไปหาเธอ
โฮแมนดอก เธอกินเยอะ
ให้กินได้สามตัวหนึ่ง อืม อืม แต่ผักนะฉันจะกินหมดแล้วฝั่งเนี้ย
ซ้อนเดียวเธอก็กลายแล้วสามตัวนะ
แม่นบอก อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
พี่น้องว่ากายบ่สามตัวเอา
สี่ตัวเน้นๆขอคำอีบๆเลย
อืม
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 ครับ น้องวิวท่วงเลยกินโตละซ่อนเอ้ยกินซ่อนละโตดีกว่า
เอาโลด ลมแห้งแห้ง
เกี่ยลง
บ่ เอาไปได้บัดนี้
ตั้งจานมาตั้งชั้นนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยเป็นแบบนี้
สดยากแล้วบัดนี้
มา
นี่มันบ่เข้าบ่วงนี่สงสัย อิ่มแล้ว
อืม อืม
เลียหูให้อ้าย
ลูกชาย
แพงกัน
อืม อืมน้ำจิ้ม อืม
ใหญ่โพดเลยนี่ คือเป็นตะยาน บังหน้าได้เลย อย่าว่าเท่าหน้า
จัดคำเดียวเลย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยต้องได้สิ
มาพูดละคำ
นี่ของเก้งน้อยอ่ะ
อ่ะ พูดละคำ อุ๊ย
ของเก้งน้อยครับ <laughs> นี่
เอาให้เบิดเลย
อืม เฮ้ยยังเหลือยังเหลือ
เหลือประมาณ เหลือประมาณสี่ห้าตัวเนี่ย หมดแล้วครับลูก หมดแล้ว
อืม นี่ คือใหญ่ไทยล่ะเฮ้ย
แต่เมี่ยงปลาเผายังใหญ่กว่านี้เนาะแต่ละคำ
รอดูรอดู รอ
ถ้าเบิ่งเดินน้ำเพิ่นสิย่อยคาง
<laughs> ปูด อืม อื
นั่นนั่น
ม
ว่าละตัว ทิชชู่น่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอตัวไปเซ็ตก่อน คือตอนนี้แบบเลอะเทอะแหงไปแล้วค่ะ พบกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ